สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนดี
เราต้องจอแล้ว
หืม อุ้ยกดผิด ลานสกีไม่ถึงแน่นอนเลย ที่ตรงนี้ดงบอทหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยตกใจ ใครปล่อยโดน แต่เหมือนมันช้าๆก็ไม่รู้ไง เหมือนกระตุกฝั่งเนี้ย อุ้ยโดนยิง
โดนจากไหน อ๋อไปกระเป๋าสามมาจากไหนวะ ลุงโดนยิงจากตรงไหน
ข้างหลังข้างหลัง ที่เราวิ่งมาแสดงว่ามาอยู่ทางหลัง
วงบีบแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
เอาลุนล้ม
ล้มโดนระเบิดตัวเอง กู
ฮะ
ละงึดเลย
โอ้โหแล้วต้องไปช่วยไหมน่ะอยู่ไหนวะน่ะ
อยู่ปากทางเลย
ทันน่ะ
ทางออก อยู่ปากทางเลยพี่จั๊ก ทันไหม โอ้ย
กำลังสับสุดชีวิต
ไม่ทันแล้วเนี่ย แม่งเอ้ยก็เราอุตส่าห์วางระเบิดมันถอยมาโดนเฉย โอ้ my god เออ
ระเบิดตัวเอง
นั่นไงมันมามีคนมา
มีคนมาแล้วด้วย
หนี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  มันวิ่งไปแล้วพี่จั๊ก
มีกี่คนอ่ะ
สองคน เห็นเฮ้ยเออสองคน ไอ้เสื้อแดงเหมือนนั่นแหละ
ไอวอลก็ไม่มี
วิ่งย้อนกลับไปทางล่างอะไรเนี่ย เมื่อกี้โดนยิงเกือบตายแล้วไง โดนระเบิดตัวเองตายเลย เหยียดเปียดติดลบแน่ตอนนี้ โดนระเบิดตัวเองเฉย มาแล้วมันมาแล้ว
ไหนไหน
มันมาแล้วมันมาแล้ว ขวาขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
โอ้ย
ยวงบีบอีก นี่ไงไอ้สองคนนี้ไง หนูน้อยหมวกแดง
โอ้ย-26 นาทีโลเลย เอ้ย
-29หนูน้อยหมวกแดงไง ไปทักมันนะมันมาเลย